สวัสดีถึงพบเจอกันช่วงเที่ยง อากาศดีวันอาทิตย์วันที่ ยี่สิบเจ็ด
โดยสารโปรดทราบ
เมษายน
รถขบวนถัดไปจะให้บริการถึงสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
สอง ห้าหก แปด ครับ ก็ผมถ่ายรถไฟฟ้าบีทีเอส
ผู้โดยสารที่ประสงค์จะเดินทางไปพร้อมกับรถขบวนนี้กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สีเขียว
ปกติทุกวันบ่อยหลายครั้งประจำมากที่สถานีสะพานตากสินครับ ก็ เริ่มๆแต่ผู้โดยสารเยอะพอแหละครับ
Attention please. The next train is for National Stadium.
น่าเยอะนิดหน่อย
Passengers please queue up in the green zone.
ถ้า เราเพิ่มเยอะครับ นี้ เอ็ม ยู เอ หนึ่ง หมายเลข หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าครับโอ้ไม่มีป้ายโฆษณาครับ ก็รถวิ่งเข้าออกในชานชาลาที่สามครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
เป็นชานชาลาเดียว
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
ก็ร้อนเลยร้อนสิบหายมากเลยครับ
Attention please. This train is for National Stadium.
ก็อากาศร้อนเลยครับ ก็ตอนเช้าหน้าเลยฟ้าเออฟ้าเพิ่มฝนตกหนักครับโกแอร์เย็นเจี๊ยบครับ ก็ประกาศร้อนทุกจังหวัดครับ ก็ที่เริ่มเออประกาศร้อนได้แต่ไฟไฟใช้ใช้เยอะใหญ่ก็ประกาศก็ก็จะไฟฟ้าลัดวงจรได้เกิดไฟไหม้ได้ครับ แต่แต่เออทุกคนเลยร้อนครับ ตอนเอตอนนี้อากาศร้อนครับกำลังตีโค้งครับ ก็ร้อนสิบหายเลยครับ ที่ผมไปผมถ่ายรถไฟฟ้า บี เอส ที่ที่ไปสะพานตากสินครับ E
Attention please.
M U
The next train is for Bang Wa.
เอ หนึ่ง ก็ ผมปั่นจักรยานก็
Passengers please queue up in the purple zone.
ร้อนสิบหายเลยครับอากาศร้อนครับแต่คนครับเมื่อยก็พักที่น้ำครับหนึ่งหนึ่งหกหกครับโอ้ไปถึงน้ำใหม่ครับเหมือนผมสดชื่น
ผู้โดยสารโปรดทราบ
ใจครับ
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
เหมือนห้อนครับ
Attention please.
ก็ ใน
This train is for บางหว้า
ประกาศร้อนครับก็ผมผมไปไปไทยรถไฟฟ้าที่สถานีสะพานตากสินได้ก็ผมไปยานก็ร้อนสิบหายเลยประกาศร้อนครับ
ขอบคุณค่ะ Attention please. Do not obstruct the
ก็ประกาศร้อนแต่แต่จะจะใช้ไฟฟ้าเนี่ยก็ไฟไฟประกาศร้อนเลยก็กับไฟฟ้าแล้ว ร้อนได้ก็เกิดไฟไหม้เลยใช้ระมัดระวังไว้ครับเกิดเกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้ครับการประกาศร้อนเออร้อนเยอะมากครับ กับใจไฟ ไฟไฟไทย ว่าเนี่ยก็ให้มักวางไว้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้ไฟไหม้ได้ครับ
เดินทางพร้อมกับรถขบวนนี้
E M U
กรุณาเข้าแถวรอบริเวณที่
B หนึ่ง
Attention The next train is for National Stadium.
อ่า B หนึ่งครับ ใช่ครับ
Passengers please queue up.
B หนึ่งหมายเลขหนึ่งเก้าสามเจ็ดครับ ไปนานๆนะครับ ก็ เอ เล่นน้ำเนี่ยกลายประกาศร้อนครับ ที่ ที่
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้า
ไปเที่ยวทะเลเนี่ยก็เล่นน้ำทะเลครับ
ปลายทางสนามกีฬา
ก็เล่นน้ำทะเลก็ไม่ประกาศร้อนครับ
This train is for National
เออเล่นใน เล่นน้ำได้ครับ เล่นใน ชายหาดครับ แต่อย่าเล่นตกลึกครับแต่ตกน้ำตายเสียชีวิตได้เป็นอันตรายครับ อย่าไปอย่าไปเที่ยวทะเลเนี่ยครับ ที่ หัวหินได้พัทยาได้สาลีหินได้ครับ ระยองได้ครับสุราษฎร์ธานีได้ครับหรือภูเก็ตได้ครับ เคยเคยผมเคยไปเที่ยวทะเลที่สาลีหินครับ ก็ผมนั่งรถไฟขบวนรถธรรมดาที่สองแปดสามและ สองแปดสี่ครับ ที่สุดเสน่ห์เทพครับแต่ สถานีสุดเสน่ห์ใช้บริการแล้วครับ กำลังตีโค้งครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้า
E M U
The next train is for
B หนึ่ง
Passengers
B หนึ่ง B สองครับแต่สองรุ่นครับ B หนึ่งเอ หมายเลขอะไรเอ่ย B หนึ่งกับ B สองครับ B B สองหมายเลข หนึ่งแปดห้าหนึ่งครับ จำได้
รถ
ในรถ B B สองครับ
ทางไปสถานีปลายทางบางหว้า
ก็ ที่ไปเคยไปเที่ยวทะเลเนี่ยครับก็เป็นการก่อนเคยเล่นน้ำได้ครับ ที่ แต่ เล่นไหนตรงไหนได้ครับแต่เล่นชาวชาได้หรือเล่น น้ำที่บ้านได้ครับ แต่ ประกาศร้อนครับ เลยเย็นเล่นน้ำครับ โอ้ปัตตแย่ครับในใจจะเป็นไม่ครับ ก็ผมนั่งรถไฟ ชั้นสอง ผมไม่เคยผมไม่เคยนั่งรถไฟ ชั้นสองปากอากาศ ตู้ ซี อาร์ เอ็น เอ ขอค่ะ
ขบวนนี้ กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สีเขียว
E M U ขีด เอ สอง
Attention please. The next train is for National Stadium.
ก็ ผมยังเคยนั่งรถไฟ สามสองปากอากาศ
Passengers please queue up in the green zone.
ซี เอ็น อาร์ ครับก็ สาย เชียงใหม่ หนองคายอุบลหรือหาดใหญ่ครับ หนึ่งสามหกสองครับ อี เอ็ม ยู เอ สอง ครับ ก็
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
วัน วันวันผมนั่งรถไฟ ตู้ชั้นสองปากอากาศ ซี เอ็นอาร์
Attention
ครับก็
This train is for National Stadium.
ไว้ ปีหน้าครับ หรือนั่ง ขบวนรถด่วนพิเศษอุตรดิตถ์ ยี่สิบครับ ผมขึ้นที่จากพิษณุโลกหรือนครสวรรค์เนี่ยจะลงฝั่งเทพอธิวันครับ ผมยังยังเคยนั่ง รถไฟตู้ชั้นสองปากอากาศ
ผู้โดยสารโปรดทราบห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่มในขบวนรถไฟฟ้า
ซี เอ็นอาร์ครับ ไม่เคยขึ้นแล้วเดี๋ยวไว้ผมขึ้น ปีหน้าต้องรออดทนก่อนครับแต่ตู้ชั้นสอง นอน ซี เอ็น อาร์ ครับ กำลังตีโค้งครับ ก็ผมยังไม่เคยนั่งใน ตู้ชั้นสอง ปากอากาศ ซี เอ็น อาร์ ครับ ตัวรถสมาครับ
เข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สีม่วง
E M U
Attention please. The next train is for Bang Wa.
B สาม
Passengers please queue up in the purple zone.
หนึ่งแปดแปดสามครับ โกไปในนานจะได้ครับ ก็มีคนสายคนต่างชาติแกไปเที่ยวเอเชียครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
แกนั่ง เรือครับ ก็จาก สลังเกษตรหรือเศรษฐกิจ หรืออินเดียครับ
Attention please.
หรือสหรัฐอเมริกาครับ
This train is for บางหว้า
หรือออสเตรออสเตรเลียครับ เป็นคนต่างชาติมา ประเทศไทยครับ ที่ขอพูดว่า ไว้ ไว้พูดหน้าผมไทยรถไฟฟ้า บี ที เอส ก่อนครับ ก็พูดเรื่องเยอะครับ กำลังจีโค้ง ไอ้อ๋อค่ะกำลังเข้าลิงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ผมพูดผิด
จะให้บริการถึงสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติผู้โดยสารที่ประสงค์จะเดินทางไปพร้อมกับรถขบวนนี้
E M U ขีด เอหนึ่ง ก
กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่
็ ที่ที่เดินไทยมาครับก็
Attention
เลยรถไฟสาย
The next train is for National Stadium.
ใหม่ ครับ รถไฟรางคู่ครับ
Passengers please queue up in the green zone.
หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งครับโกไปนาสีเขียวครับ ก็ที่เดินไทยมาครับก็ รถไฟรางคู่สายใหม่ครับ สายบ้านไผ่ มหาคามร้อยเอ็ดยโสธร มุกดาหารแล้วก็นครพนมครับรถไฟรางคู่สายใหม่ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
ก็สายบ้านไผ่มหาคาม ร้อยเอ็ด
Attention
ยโสธรมุกดาหารแล้วก็
is for National Stadium.
นครพนมครับ รถไฟสายใหม่ครับก็ ใช้เงินเหมือนกันครับสายเด่นชัย แรก ลำปาง พะเยาแล้วก็ เชียงรายก็มุดเชียงของครับ เป็นสายใหม่ สายเหนือเหมือนกันครับ กำลังจีจีกงครับ
รอบริเวณพื้นที่สีม่วง
E M U ขีด
Attention please. The next train is for บางหว้า
เอ หนึ่ง
Passengers please queue up in the purple zone.
ที่หอพูดว่าเดี๋ยวคลิปนี้ เต็มถึงสิบห้าแล้วอ่ะ มีสิบเอ็ดแล้วครับ หนึ่งหนึ่งห้าหกครับ โกไปนานสีเหลืองครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า Attention please. This train is for บางหว้า
ก็เคยนั่งรถรถไฟฟ้า บี ที เอส ใน ขบวนนี้แล้วครับ กำลังเข้าลิงก์ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
เข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สี
อี เอ็ม ยู เอหนึ่ง
Attention please. The next train is for National Stadium. Passengers please queue up in the green zone.
หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าครับเฮ้ยเมืองป้ายโฆษณาใหม่ครับ เฮ้ยเมืองป้ายโฆษณาใหม่ครับก็ เดี๋ยวว่าเรื่องไอ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
เรื่องอะไรวะ ถ้ำฟ้าเคียง เธอครับ
Attention please.
ก็
This train is for National Stadium.
ผมเคย ผมไม่เคยดูครับก็ของช่องอะไรว่าสับเสียมนี่ครับ ก็ผมไม่เคยดูนครครับ เหมือนป้ายโฆษณาใหม่ครับ ด้วยรัก จากฟ้ากลับจีน ข้ามฟ้าเคียงเธอครับ ที่น่าดูอ่ะ ผมไม่เคยดูครับเหมือนป้ายโฆษณาใหม่ครับ เดี๋ยวจะแต่ เมื่อสองสามวันก่อนครับ น่าจะที่แล้วครับ เดี๋ยวขอให้น้ำก่อนครับกำลังตีโค้งครับ ใกล้เที่ยงครึ่งครับเดี๋ยว ยี่สิบห้านาที เดี๋ยวขอให้น้ำก่อนครับ ก่อน